ไปแลกแค่ภูเก็ตกันบ้างค่ะเขามีพิธีอัญเชิญองค์ครุฑขึ้นประดิษฐานที่หน้าบันนะคะ อาคารที่ว่าการอำเภอกระทูค่ะ ที่อาคารที่ว่าการอำเภอกระทูลั่งไม้นะคะเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ โดยนายณรงค์วุ้นซิวค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตค่ะ ได้เป็นประธานในพิธีพร้อมกับนายอำนวยพินสุวรรณนายอนุภาพปลอดควันยอดระบำรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตค่ะ ยังมีนายอำเภอกระทูและก็บุคลากรเจ้าหน้าที่หัวหน้าส่วนราชการหน่วยภาคหน่วยงานภาครัฐเอกชนและประชาชนเข้าร่วมพิธีค่ะ ในการอัญเชิญองค์ครุฑขึ้นประดิษฐานที่หน้าบันอาคารที่ว่าการอำเภอกระทูค่ะณที่ว่าการอำเภอกระทูลังไม้มากันอย่างพร้อมเพรียงเลยค่ะพี่บอกเกลี้ยง
โดยมีพิธีพราหมณ์พิธีสงฆ์นะครับนะประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยกล่าวอารัธนาศีลพระสงฆ์เก้ารูปเจริญพระพุทธมนต์กล่าวอารัธนาพระปริตพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์จากนั้นประธานพิธีแค่ผู้มีเกียรติถวายพวงมาลาคลององค์ครุฑและก็รวมกันอัญเชิญองค์ครุฑขึ้นประดิษฐานบนหน้าบันอาคารที่ว่าการอำเภอกระทูลังไม่พระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถานะครับบทชยันโตและโหราพราหมณ์ตีคองประธานพระประพรมน้ำมนต์และก็เจิมป้ายที่ว่าการอำเภอกระทูบริเวณประตูและประปรุงน้ำมนต์เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีนะครับนะ
อืม อ่าฝาเปิดด้วยนะจากบรรยากาศค่ะ
โอ้ ครับสำคัญนะครับองค์ครุฑนะ
ค่ะ